ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะสำหรับรถที่เพิ่งเข้ามานะเพราะว่ายังไม่ได้อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะ มาครับวันนี้อยู่ผมว่าเซลเจียครับอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะแล้วก็ข้างๆผมครับเข้ามาอีกหนึ่งคันคันนี้เป็น Honda City ตัว 1.5 PHEV ปี 2022 ไมล์น่าจะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะคันนี้ราคาเปิดให้ฟังเลย 588,000 ฟรีครบหมดนะ warranty นะมีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปี 20,000 โลนะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการรับประกันโครงสร้างด้วยตัวนี้นะแล้วก็สไลด์ส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะอ่ะมาดูสภาพรถเข้าใหม่นะอันนี้เป็นตัว RS นะรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรเลยก็ให้ดูสภาพนี้เลยว่าเข้ามาเนี่ยสภาพแบบนี้ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะสำหรับรถที่เพิ่งเข้ามานะเพราะว่ายังไม่ได้อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะให้ดูภาพรวมเข้ามาแบบนี้นะตัวนี้มี push start มีพวงมาลัย multifunction แล้วนะจอ touch screen นะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครบหมดตัวนี้ 5 ประตูแฮชแบ็กตัวนี้น่าสนใจนะฮะแล้วดูภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเข้ามาสภาพนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรต้องทำเยอะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้ขอให้ตัดสินใจไวนิดนึงแล้วกันผมไม่แน่ใจว่ามีเข้ามากี่คันเพราะว่าผมเพิ่งเห็นแต่ถ้าตัว4ประตูพอมีอยู่นะแต่ตัว5ประตูเนี่ยมันเข้ามาไม่ค่อยบ่อยที่สภาพสวยๆแบบนี้อันนี้ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวก็แทบจะใช้ได้แล้วเอาฝากไว้เลยคันนี้ด่วนนิดนึงใครเห็นแล้วชอบตัดสินใจเร็วราคาประหยัดกว่าป้ายแดงโอเคลองดู